สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็วุ่นวายกันมากนะคะกับ Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ คือไฟไหม้สุดๆนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังเตรียมตัวอยู่ สาวๆเตรียมตัวอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเอ่อแถลงข่าวนะคะ ตอนนี้สาวๆก็กำลังถ่าย portrait ของกองอยู่นะคะ สวยๆทุกคนเลย ได้เลยค่ะ ตอนนี้แล้วก็ถ่าย portrait กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรอลงไปรอบ สัมภาษณ์สื่อเนาะ สาวๆเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า มีใครกันบ้าง อันนี้จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะไปเชียร์นะ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวยมากดูชุดก่อน โอ้ my god เดี๋ยวเราไปดูจังหวัดต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะจังหวัดอะไรคะ
สวัสดีค่ะ จังหวัดแพร่ค่ะ
จังหวัดแพร่ของเรานะคะ สวยมาก
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
อาลุกลุกอาภาพรวม โอเคเราไปดูจังหวัดต่อไปกันค่ะ ไปเลย จังหวัดอะไรคะ
สวัสดีค่ะ Miss trans thailand จากจังหวัดพัทลุงค่ะฝากเชียร์
จังหวัดพัทลุงโอเคสาวใต้นะคะ
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
ภาพรวม สวย สาวสวยคนนี้ จังหวัด ภูเก็ตนะคะ โอ้ my god ภาพรวม สวยช่ำ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนมา standby รอเปิดตัวนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่กับ ฉะเชิงเทรา ภาพรวม สวยงามมาก เดี๋ยวรอ รับชมกันในไลฟ์นะคะ ที่หน้าเพจของ Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะเริ่มเปิดตัวกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อย่างพี่เนี่ยทำคลินิกศัลยกรรมความงามมา สิบห้าสิบหก ปี น้องๆ กลุ่มที่เป็นกลุ่ม transgender เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่มาใช้บริการเอางี้ดีกว่าเป็นคน
เคล็ดลับ Secret นะครับของน้องๆนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด คนวันนี้มี Preview Day Preview Day เรากำลังต้องการหาคนที่ Special Special ในที่นี้คือสามารถที่จะเปิดบริบทของสังคม Transgender ให้อย่างยอดเยี่ยม แล้วรู้สึกให้เรารู้สึกว่าโอ้เขานี่เป็นคนที่แบบน่าจับตามองใน
ก็ช่วยกันคิดคอนเซปต์ของแต่ละวันแต่ละรอบที่ว่า ในรอบห้องดำเราจะคัดเลือกจากอะไร อย่างเช่นวันนี้ที่มีที่ที่คุณวันชัยแจ้งว่ามีกิมมิคของวันนี้มาก็คือว่าเราจะเลือกจาก น้องๆที่สามารถ present ตัวเอง present ตัวเองแล้วก็ ทำให้ให้ทำให้ กรรมการเห็นว่า ความเป็นตัวเองในตัวเขาเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับการเปิดตัวมงกุฎรวมถึงผู้เข้าประกวด Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม
ขณะนี้เป็นเวลา เกือบเกือบ สี่โมงแล้วทุกคน หมดแรงกันหมดแล้วค่ะ รอ รอขึ้นรอบสองเนาะข้างในก็คือถ่ายเอ่อของสปอนเซอร์กันไม่หยุด หมดแรงละ รอติดตามชมเอมี่นะคะ รอบสองในเพจนะคะ Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสามค่ะ ตอนนี้ดิฉันมาแอบอยู่หลัง backstage ก่อนนะคะทุกคนและเราอยู่กับ น้องสาวคนสวย น้องสุรีค่ะมา
สวัสดีค่ะจูลี่นิชาพัฒน์มรสูตรค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ผู้เข้าประกวดมิสทรีนค่ะ มิสทรานกระบี่ค่ะ
เออ กระบี่ของเรา
สักทีละหนึ่ง
ภาพรวมก่อน ตอนนี้น้องกำลังเสริมสวยอยู่เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องได้พูดไปแล้ว ใครที่รับชมอยู่ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเข้ามาด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องน้องมา ปีแรก
ปีแรกค่ะ
ปีแรกเวทีแรกทุกคนค่ะ น้องอายุแค่สิบแปดเอง คนนี้
ก็ฝาก
เก่งสุดๆฝากเชียร์น้องด้วย
ฝากเชียร์จูลี่ด้วยนะคะ
แสงมันไม่ลง
เป็นไรแม่
ไปค่ะเราไปดูต่อทุกคนค่ะ คนเยอะมาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าประกวดที่มี ดีกรีระดับด็อกเตอร์
หอมนะ
สวัสดีค่ะดรพอลลี่
สวัสดีนะคะ
นี่นะคะดรพอลลี่จังหวัด
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะคะ ภาพรวมวันนี้สวยงามมาก
เป็นไงมีความแบบยกขนนกมาไม่ใช่ชัยนาทนะสิงห์บุรี
สิงห์บุรีก็มีนกได้
สิงห์บุรีก็มีนกได้ พี่ราบขาวมาเลยค่ะ
ถูกต้องอ่ะเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ดรพอลลี่ด้วยนะคะ แล้วก็
เลิศ
เลิศแล้วก็เตรียมรอฟัง speech ของดรด้วยนะคะ อยากจะส่ง message ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ
โอเคทุกคนค่ะ สิงห์บุรีนะคะ อย่าลืมติดตาม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไป
My name is Julie Nisha Pat Marson and I come from Krabi.
และมีสิ่งหลาย ๆ สิ่งค่ะที่อยากจะทำและรวมถึงการประกวดนางงาม
Miss Trans Thailand นะคะเป็นเวทีที่ภาคภูมิใจที่สุดของต้นข้าวนะคะ และเป็นเวทีแรกนะคะ และเป็นเวทีอันทรงเกียรติ
อยากจะบอกว่าหนูเนี่ยเป็นนางงามนักสู้คนหนึ่งค่ะ หนูไม่มีพี่เลี้ยงเพราะว่า
อ่าขอเสียงปรบมือ
นักเรียนเนี่ยมันต้องยอมรับการอยู่ร่วมกันก่อน เขาถึงจะก้าวเข้าไปสู่โลกภายนอกได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากได้มงกุฎนะคะ ดิฉันเนี่ยเห็นว่าเวทีของคนปกติเนี่ยก็มีการแข่งขันกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ดิฉันเป็นคนหูหนวกคนแรก ถ้าทำได้ก็มุ่งหวังว่าอยากให้คนหูหนวกเนี่ยเห็นว่าดิฉันเนี่ยสามารถเข้าร่วมเวทีเหมือนคนปกติแล้วก็เท่าเทียมกันค่ะ
ฝากบอกว่าเขาเก่งมากแล้วก็สวยมาก หลายคนไหมคะว่าเราเหมือนจีน่าซีมาก
โอ้ยแม่หนูไม่กล้าเคลมแต่ว่าก็มีอยู่นะ
คนที่ไม่ได้ต้องการมาแค่เอาเพื่อมงกุฎแต่ว่ามีการมี social purpose ที่ต้องการที่จะช่วยในการขับเคลื่อนสังคมให้เป็นในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มิกาทำอยู่ก็คือ Trans for Career Thailand ที่ช่วยแนะนำให้น้องๆ young trans ทุกคนไม่หลงทาง แล้วก็รู้ว่าตัวเองจะโตไปเป็นอะไรในอนาคตค่ะ
ปอนว่าสิ่งที่ปอนทำได้มากที่สุดนั่นคือกระบอกเสียงค่ะ ปอนเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่พวกเราจะรวมตัวกัน ปอนจะทำให้ทุกๆคนเข้าใจ เรายังมีผู้ใหญ่อีกหลาย ๆ คนที่ไม่เข้าใจว่าเราจะเรียกร้องเรื่องพวกนี้ไปทำไม มันแค่คำนำหน้า แต่อย่าลืมนะคะว่ามันคือชีวิตของเรา
แบบหลายคนเลยรวมถึงแบบท่านคณะกรรมการหลายคนเลยตอนนี้ที่แบบมีความสุขกับการได้รักหัวโปก
ค่ะ
อยากจะ <laughs> ยังก้าวไม่พ้นอยากจะให้ปังปอนฝากถึงหัวโปกจากทางบ้านค่ะที่ชอบจกตาผมยาวหน่อยค่ะความฝันของคุณจะเป็นจริงค่ะ
ฝันของฉัน
อีกเมื่อกี้ไมค์มันหมดเวลา แต่ตอนนี้ให้ลองค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไปตามทางที่ฝัน
อีกหนึ่งอันที่เอมี่บอกว่ามีความสามารถมาก
ค่ะ
คือการเลียนแบบเสียงสัตว์
ใช่ค่ะ
อ่ะ คางคกหรืออะไรอ่ะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะคุณผู้ชมเสียงอะไรคะ
เป็นเสียงน้องหมูเวลา
ปีศาจหมูค่ะเป็นปีศาจ
อันนี้คือ
แล้วคุณป้าจ่างอะคะอ่ะขอเสียงป้าจ่างหน่อย
ขอโทษนะ
กระต่ายเหรอ ไม่ใช่
ช้า
ช้าง
ง เสร็จไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับรันวันวันวันนี้
ไปลูกขึ้นไปเคลียร์ของเลยครับใครได้แล้วนะครับผม ใครที่ยังมีของที่อยู่ชั้นห้านะครับขึ้นไปเคลียร์ได้เลย
เหนื่อยมาก
นะครับ ขอบคุณ
ก็เลยคือเวอร์วนเวอร์วนกันสุดๆข้างล่าง สภาพคือไม่ไหวแล้วค่ะแต่ละคน เก็บของนะคะก็กลับบ้านกันเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้มาทำกิจกรรมต่อนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
อยากจะบอกครับเป็นตัวแทนอำนาจเจริญมิสทราน
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้จังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะคะ มิสทรานอำนาจเจริญเอมี Korakot choedchai ค่ะ ก็คนสุดท้ายนะคะ ก็ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ด้วยค่ะ
ครับผมครับมีอะไรจะฝากพี่ออยจุฑามาศ อีกเวทีหนึ่งไหมครับ ที่เขาอำนาจเจริญเหมือนกันล่าสุด
ก็ ต้องสะโพกแม่วัวเท่านั้นละค่ะ
อ่า